สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับเนาะเป็นวันศุกร์หยุดสัปดาห์พี่น้องมื้อนี้บ่าวเกมมีแนวสิแนะนำพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่มองหานะครับรถไถคูโบต้ามือสองนะครับเด้อพี่น้องผมขอแนะนำในนี่คืออยู่ที่คูโบต้าเอเชียบ้านดุงนะครับเนาะหรือที่เฮาหูจักกันแนะนำคูโบต้าบ้านดุงนะครับมีที่นี่ที่แห่งเดียวในตัวอำเภอบ้านดุงนะครับเนาะเอาบ่าวเกมที่ขอแนะนำรถ มือสองพี่น้องที่เขามาแล้วนะครับตอนนี้ยังรอครับยังรอพี่น้องอยู่นะครับเนาะตัวนี้เป็น40แรงครับผมครับ40แรงพี่น้องอันนี้สภาพเดิมๆนะพี่น้องเนาะ รถเริ่มต้นคือบ่าวเกมว่าครับ รถนี่คือสภาพเดิมๆพี่น้องแค่ว่าเฮาเอามาแล้วเฮาก็มาล้างซื่อพี่น้องอันนี้สภาพเดิมๆหมดนะครับได้พี่น้องครับ อันนี้เป็น40แรงครับผม มาครับสภาพเดิมๆนะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยครับคือสร้างเพิ่นก็แค่ เช็คเครื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะตามสภาพนะครับ อันนี้คือความงามของรถอันนี้มือสองครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับล้างเลยซื่อถ้าพี่น้องจับจองนะครับเนาะอันนี้เป็น40แรงตัวนี้เป็น50แรงครับเห็นว่าเปิดให้ลูกค้าเมืองเลยครับผมนี่ ตัวนี้เป็น50แรงนะครับเด้อโอ้สภาพยางใหม่ๆครับยางงามครับผม นะครับเห็นไหมครับ นี่สภาพยางนะครับเนาะ ในด้านหลังพี่น้องเนาะก็คือว่าเป็นรถมือสองสภาพยังเกรดดีครับ นะครับ 2A พี่น้องอันนี้ก็มือสองครับ อันนี้ก็สภาพยางงามครับเป็น40แรงนะครับ อันนี้สร้างเพิ่นก็ เช็คเมืองไห้ครับตัวเช็คตัวใดที่มันบ่นี่เพิ่นก็ทำการเปลี่ยนให้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับแต่ว่าสิ่งสภาพเดิมยังพันได้หยังครับนี่เห็นป่ะ นี่ครับสภาพเดิมๆเลยพี่น้องมึงเอาเลย ครับนี่ที่คูโบต้าบ้านดุงเขาเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่มองหารถไถมือสองว่าจะเป็น40แรง50แรงครับ ยังมีครับมีเขาไม้เรื่อยนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ทยอยเขาไม้เรื่อยอยู่ครับ นะครับ อันนี้รถยังบ่ทันได้ติดป้ายจองนะพี่น้องเด้อฝากครับพี่น้องนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่คือสภาพเดิมๆเลยพี่น้องคันเฮาเจ้าจองแล้วเพิ่นก็สิเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ เช็คระบบเครื่องยนต์ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับผมนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เคยเอาไปแล้วก็ บอกต่อนะครับเพิ่นก็มาชมแต่ว่าก็ไม่เรื่อยครับด้านในพุ่นทางในพุ่นก็เป็น ที่เพิ่นจองแล้วนะครับเนาะพูนบ่าวเกมอยู่ข้างในพุ่นครับเพิ่นจองแล้วไปจอดพุ่นครับ นะครับผม นี่ครับผมพี่น้อง นะครับ จะเริ่มแล้วพี่น้องเด้อ บ่มี ที่ไปหรือไปหมู่อื่นแล้วครับรถเพิ่นบ่มีรถเพิ่นขาดนะครับเนาะที่คูโบต้าเอเชียบ้านดุงคูโบต้าบ้านดุงเฮาครับมีรถมือสองนะครับเนาะ รถไฟก็มีนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับรถใหม่ก็มีผลครับทางโชว์รูมข้างในครับอันนี้คือศูนย์บริการพี่น้องที่บ่าวเกมเคยบอกสู่ฟังว่าเฮามีบริการนะครับเนาะบริการหลังการขายทีมงานสร้างเพิ่นนะครับตอนเช้าเพิ่นก็ เบิกนะครับพวกอะไรนะครับเนาะเป็นบริการ service ลูกค้าทางนอกนะครับเนาะ อุปกรณ์ต่างๆครับว่าจะเป็นโรตารี่เด้อพี่น้องเด้อผานพ่วนผานบุกเบิกเป็นของใหม่ครับ มีขายที่คูโบต้าบ้านดุงพี่น้อง เอาโอเคครับผมเมื่อนี้บ่าวเกียมมาขอแนะนำเป็นรถไถมือสองเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มองหารถมือสองอยู่ครับพี่น้องตอนนี้บ่าวเข็มขอแนะนำมาที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาครับผมเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวแอดมินเพิ่นจะขึ้นเบอร์ไว้หน้าเพจนะครับเนาะพี่น้องโทรมาสอบถามกันได้นะครับเด้อขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้ลงให้ลงหน้าแล้วอย่าลืมครับฟ้าฝนมาแล้วมื้อนี้ก็อากาศ เมื่อฟ้าโมดินพี่น้องจะสิลงตอนไหนฝนก็ได้ครับผมเนาะ เอาพี่น้องขอบคุณครับผมอันนี้ครับสภาพจริงๆสร้างเพิ่นครับฟังเสียงครับ แถมนะครับนี่มือสองครับแต่ว่าสภาพดีแจ๋วครับ เพิ่นก็เสียไปตรวจเช็คไปถ่ายพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะเรียกมาที่คูโบต้าบ้านดุงครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ